บททดสอบนี้เรามีหน้าม้าปลอมตัวมาสอนเด็กๆให้แปรงฟันให้สะอาดแต่ตัวหน้าม้าคนนี้ครับกับฟันดำปี เด็กจะกล้าวิพากษ์วิจารณ์เขาหรือไม่ไปชมกันครับ
อ่านั่งครับอ่ะ ปึ๊บ
มาแล้วครับน้องอนุบาลครับวันนี้
ชื่ออะไรครับ
เร็วครับ
ริวครับน้องชื่ออะไรครับ
ต้องเลยค่ะ
น้องเนิร์ดนะครับกับน้องริวนะครับรู้ไหมครับวันนี้พี่จะมาพูดเรื่องอะไรมาถามเรื่องอะไร
เรื่อง
เริ่มต้นครับหน้าม้าของเราก็ให้เด็กๆนั้นบอก
อ่าแปรงฟันแปรงฟันที่สะอาดแปรงยังไงครับ
แปรงด้านบน
อธิบายถึงฟันที่สะอาดและวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องครับ
อ่ะอ่ะลอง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 สาธิตหน่อยอ่ะทีละคนทีละคนฟันสะอาดนี่ต้องต้องมีลักษณะยังไงครับ
แต่เดี๋ยวมาดูครับว่าพอหน้าม้าเราเปิดผ้าออกให้เด็กๆเห็นฟันเด็กๆจะรู้สึกยังไง
เหยียบ เอาแบบนี้ด้วย ครับแล้วแล้วแล้วฟันฟันสะอาดต้องเป็นฟันยังไงฟัน
สีขาว
สีขาวเหมือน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 พี่เลยใช่ปะ
โอ้ยฟันสีดำ
ฮะ สีดำเอ้ยดำไหนขาวเมื่อเช้านี่แปรงมาเลยแปรงอย่างที่บอกน้องเนิร์ดเลยน้องเนิร์ดบอกเลยอย่างนี้แปรงนี้เลยแปรงข้างในด้วย
นั่นครับ ยังจะเถียงเด็กครับ ไม่ยอมรับว่าฟันตัวเองดำครับ
ดำเลยเนี่ย
ดำเหรอดำไหนขาว
ดำกับขาวเนี่ยแหละ
อ่ะ
ดำเป็นอะไร
ฮะ
ปากดำดำทำไมปากดำจังเลยดำปากดำจังเลยเนี่ย
เด็กถามครับ
นี่ห้าสองสี่เนี่ย
เหรอ
สองสี่ตรงกลางเนี่ย
นั่นครับ
ขาวเหมือนกันเลยนี่ขาวเหมือนกัน
บอกกันใหญ่ครับว่าฟันดำ
นั่นของหนูเหลือง
เอา
เหลืองขาวนี่ขาวเหมือนกันฟันสะอาดไงแปรงฟันมาแล้ว
นั่นดำ นั่นดำ
โอ้โหพูดเน้นซะขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอว่าฟันตัวเองดำอ่ะคุณพี่
ก็น้องเนิร์ดบอกว่าแปรงอย่างนี้ใช่ป่ะสะอาดอ่ะก็เมื่อเช้าก็แปรงแบบนี้เลย
ดำ
<laughs> สุดท้ายครับไม่บอกแล้วก็ได้ครับว่าฟันดำขาวก็ขาวครับไม่ดำแล้วค่ะ
ถ้าเกิดแปรงฟันไม่ถูกวิธีมันจะสะอาดไหม
ไม่สะอาด
เหรอเนี่ยอย่างเมื่อเช้าว่าพี่อ่ะแปรงฟันมาสะอาดมากเลย
มาคนนี้มาคนเดียวครับ
อยากเนี่ย คือตอนเช้าเช้าเวลาเราแปรงฟันใช่ป่ะแปรงแปรง
โอ้ <laughs> ถึงก็เหงื่อตกครับ
แปรงแปรงใช่ป่ะแปรงขึ้นลงลงใช่ป่ะแล้ว
มันสะอาดตรงไหนครับ
เอ่อแปรงฟันถ้าเกิดแปรงฟันดีๆมันก็แปรงฟันสะอาดอย่างพี่เลยป่ะ
อือหือ
สะอาดเหมือนกันเลยป่ะ
อือหือมัน ยากจะตอบครับคุณผู้ชมไม่กล้าวิจารณ์ครับน้องคนนี้ครับจะตอบยังไงดีล่ะเนี่ย
อย่างน้อยนี่เขาเรียกฟันขาวสะอาดไหมครับ สะอาดเหรอ
<laughs> จำใจตอบครับสะอาดก็สะอาดยืนยันมาสักขนาดนั้น
น้องน้องแปรงฟันกันเป็นใช่ไหมครับ
มาดูคู่นี้ครับ
แล้วฟันฟันที่
ทำไมคุณหมอแปะฟันดำอ่ะ
นั่น
ฮะ เวลาเมื่อเช้าแปรงฟันไงอย่างนี้เลย
ฟันดำอ่ะ
นั่น ยืนยันว่าดำครับโอ้โหดูจ้องเขม็งเลยครับมันดำแล้วครับคุณหมอครับ
ฟันดำอยู่ข้างใน
ดำเหรอ
คุณหมอแปะกินกินช็อกโกแลตมากเลย
นั่น
เหรอ
ถูก
อ๋อฟันผุ
กินฟันเลย
อืม
สอนครับ
คุณหมอยังเปิดปกอยู่เนี่ย
ยังครับ
อือฮึ
ยังไม่หยุดครับ
หมอกินอะไร นี่
เนี่ยมียกตัวอย่างครับคุณผู้ชม
ฟันนี่มันขาว
โอ้โหยกตัวอย่างครับ
เหรอ
ฟันคุณหมอไม่ขาว
นั่นครับ <laughs> ยังไงก็ไม่ยอมครับมันไม่ขาวนี่ครับคุณพี่ครับมันดำ
เกี่ยวกับฟัน
มาดูคู่สุดท้ายครับดูซิว่าเธอสองคนนี้จะกล้าวิจารณ์หรือไม่
ครับครับใช่ครับนั่ง ก็เวลาแปรงฟันแปรงแปรงแปรงฟันกันยังไงครับอ่าแล้วแล้วฟัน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 สะอาดก็
เฮ้ยดำปี
เอ๊ะ
ฟันดำปีจากไหน
เมื่อเช้าแปรงฟันแล้วแปรงฟันเหมือนกันที่แบบสอนเมื่อกี้เลย
ยังจะเถียงครับคุณผู้ชม
ตกลงฟันขาวไหม ไม่
แปรงฟันให้สะอาดกว่านี้
แปรงแปรง
นั่นครับสอนเลยครับ
ตรงไหนครับชี้
ชี้เลยครับแม่สุดท้ายครับเราก็พบว่าเด็กบางคนก็กล้าวิจารณ์แต่บางคนก็ไม่กล้าเป็นเพราะอะไรหรือครับ